มึงต่อจริงมั้ยเออ
อุ้ยเจอพอดีเลยมานี่
ไอเกมดูมึงดูด้วยว่าใครเกม
ไม่ที่ผ่าน
ไปก็ได้
มึงดูด้วยว่าใครเกม
ไปก็ได้ ไปก็ได้พิธีอยู่ไหน
กูจุมึงได้นะไอเกม
ไปก็ได้ อะ
มึงทำอะไรเนี่ย
ผมก็แค่กดไปเลย
พวกมึง
สัตว์
อ่ะคือ
เอ้ยแคปรูปดิโวกเวกแฟมิลี่
อ่ะคืออันนี้เราก็ไม่ได้ สร้างห้องเล่นนะอันเนี้ย
ไม่ได้เตรียม เออไม่ได้เตรียมไม่ได้สร้างห้องเล่นนะ
เอออันนี้แบบว่า อันนี้เวลานับจริงนะ
ดีแคปรูปไว้ แคปรูป
เวลานับตั้งแต่50จริงนะ
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
โหวกเหวกแฟมิลี่
อืม
<laughs>
มึงเอาสุดเกินเกม
มาโวกเวกมาเจอกัน
เอาแล้ว แล้วอย่าบอกนะมึงเล่นพายอ่ะ
ก็คงไม่มีตัวอื่นหรอกพี่
อืมเอา ตามนั้น
โอ้โหคณะยาวเออมึงเอาพายมาเลย
เออ จะจุกให้นี่ละมึง
เกมเป็นผีเหรอ
ใช่
มหาวิทยาลัย อะไรอ่านไม่ทัน
เราชอบ
คันนายาวคันนายาว
อันนายาว
คันนายาว
เราชอบมีพายคณะยาว
มหาวิทยาลัย อันนายาว
โอ้โหนี่ล่ะมึงก็ชอบชอบกูไม่ชอบ
อัน <laughs>
อ้าว
เจอ
โอเค มันไม่ไล่พี่ไว้
มีใครมี quest เลยไหม
ไม่มีเสร็จกันหมดแล้ว
ไม่มี เสร็จแล้ว
อ่าผมเลยเต็มเลย
อ๋อ
<laughs> แล้วสัญญาณอะไรมันขึ้นแถวนี้วะ
ไอเกม
มีรับพิเศษกันด้วย เหลี่ยมไหม
เกมไอชิบหาย
มึงจะเหลี่ยมอะไรขนาดนั้น
3 เม็ดแล้วนะไอเกม
ว่าแล้วทำว่าแล้วทำไม
กูตายแล้วเนี่ย4 เม็ดเนี่ย
ทำไมไปเล่นทำไมไปเล่น Roblox
เออ5 เม็ดแล้วเนี่ย เกม6แล้วนะ
ส่งฮอนซูเตอร์ไป6 เมตร
เอ้า สู่เสียสวรรค์
ขาวแล้วเนี่ยขาวแล้วนั่นเลย
ไม่จบอ่ะ
ข่าวปุ๊บแป้งซิดเลย
โอ้ย กูเห็น3 เม็ดแล้วกูพอแล้วไอ้เหี้ยกูเลิกหลบแล้วไอ้ชิบหาย
<laughs> ไม่หลบอ่ะปาง่ายเลยดิ
กู วิ่งวนๆปั๊บเอ้าไอ้เหี้ยทำไมมันโดนอีกวะวิ่งวนอีกเอ้าทำไมมันโดนอีกวะไอ้เหี้ยกูช่างแม่งเปิดกล่องแม่งไอ้เหี้ย
ก็ ก็ ก็พอวนนั่นเลยผมถึงปาได้ ใครมันอยู่ไหน
มึงยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอกูแชร์จอขนาดนี้ไอชิบหาย
ผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้ดูแล้วเสียงมันซ้อน ข้างล่างพิธีสองอันเลยเหรออ๋ออันเดียวยังอันเดียวอยู่เดี๋ยว ดาวฟอสพิอยู่ <laughs> วิ่ง มีคนวิ่ง
ดีมากที่ไม่เอาพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวโดนรถยศเดี๋ยวเอาคนนี้ก็ได้อ่ะ
มึงเป็นคนดี
ว้าว
<laughs>
<laughs> ไอหมู
เอ้ยทำไมกลัว
เห็นยานะใช่ไหม
ว่า เห็นแล้วเห็นแล้วดูอยู่
โอเค
ขอแวงนิดนึง
เอ้า
ไม่ต้องไปเปิดกล่องเลย <laughs>
ขอเปิดกล่องหน่อยไม่ได้อะ
อุ้ยพี่โดน
แล้วกูก็ไม่ได้เอามองหลังมาซะด้วย กูเอาลบรอยเท้ามา
โอ๊ย สู้ดีก็ติดไม่ได้ละคนเนี้ยไอคนเนี้ยไอคนเนี้ย
เก็บยา
ไอคนเนี้ย ไอคนเนี้ยไม่ได้ละ ไอคนเนี้ยไอคนเนี้ย
เก็บยา
ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ไอคนนี้ต้องไล่สุดแบบจริงจังมากๆละ
เออ
เกมยาก
เอ้ย
ไม่ได้ละ
เกมยากแล้ว
ว้าวมาแล้วช่วยด้วยสิใครอยู่ตรงเนี้ย
ไหน
โอ้ยสะดุ้งเลย
ไอมันตี มานี่
ที่แน่ๆ
พรุ่งนี้เปิดร้าน
เดี๋ยวก่อนมีลิฟต์
ปุ๊บ ปุ๊บ
แล้วคนที่ตายไปแล้วเขาไปห้าวอย่างว่านะ
อ้าวไอ้เหี้ยผีอยู่นั่นเหรอ
ตาย
ไอ้ เกม
<laughs>
เกมมึงอย่าได้ซ้ำเชียวนะ ไอ้สัตว์หันหน้ามาทางกูด้วย
ใครอยู่ข้างบน ใครอยู่ข้างบน ทีนึงไปก่อน
ไอเด็กเฮีย
อุ๊ย
อ้าว
กดไม่ทัน
อะไรอยู่ข้างล่างอะไรอยู่ข้างล่าง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อะไรอยู่ข้างล่าง
มึงเอาตัวรับพิเศษมาด้วยเหรอวะ
ไอคนไม่
จะเหลือแล้ว
นี่นะตรงนี้แล้วกัน
ดี
อะไรอยู่ข้างล่างเมื่อกี้คิด ได้ยินนะ กูได้ยินนะ
ดีนะไม่ได้อยู่ข้างล่าง
นี่บีพาอะไรมาวะเนี่ย
ดีนะอยู่ข้างบีน
ไม่ม
นี่มินี่มินี่
โอ้ ย
ไอเกมอยู่ข้างบน
อุ้ยไม่ดี ข้างบน
ไม่รู้กูสวดยับ
เกม
อ่ะกองทองไม่เจอ
ตรวจยับ
ใน ห้องเลือดอ่ะ
พี่ถือโอ้ย
มีปะ
เดี๋ยวมีลิฟต์ไม่ได้ดีก่อน
เกมอ๋อ
ไอยีนฉีดยาก็ยีน
อืม
หายสติไปเลยเยอะ
โอเคไอ้เหี้ย กูจะหลบมึงยังไงวะเนี่ย อ๋อ
เดี๋ยวค่อยดูนะสักพัก
เย็นไปไปไป
ฮะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครเปิดประตูตอนเปิดโล่นะ
โอ้ย
ไม่ต้องรู้อะไม่ทันไม่ถึง
อ๋อนี่ไงโยนทูบมาหน่อยได้ไหม
โยน
อ้าวผิดคน
โอ้ ย ไอ้เกม
ฮัลโหล
ไม่ต้องโยนก็ได้เดี๋ยวเราไปเอง
แรงมากเลย
เก
เลย
มโอ้ย
หยุด
โอ้คนโลกเลยอีกไอ้ชิบหาย
มันตีไม่โดนอะไรของมันวะ แล้วมันก็ตีไม่โดนนะ
เฮ้ย สวดสบายเลยว่ะโอ้
ใครดักหมายโผล่ไม่ต้อง
เฮ้ยเหี้ยไหวบอกเออ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกม
อุ้ยเจออีกแล้วอ่ะ
เกม
โอเคมาให้หมูสามพิธีละ ต่อให้สามพิธีแล้วมา
โอ้ยไอ้สัตว์นี่มึงต่อเหรอเนี่ย โอ้ยไอ้สัตว์สองทีเลย What the fuck เฮ้ย เดี๋ยวก่อนมึงต่อจริงไหมเออ
อุ้ยเดี๋ยวพอดีเลยมานี่
ไอเกม
ไอ้ที่ผ่าน
มึงดูด้วยว่าใครเกม
ไปก็ได้
มึงดูด้วยว่าใครเกม
ไปก็ได้ ไปก็ได้พิธีอยู่ไหน
กูจุมึงได้นะไอเกม
ไปก็ได้
คนช่วย
โอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงใคร
ดิเคสใครมาวะ
วีไม่อยากเปิด
พี่
มา
ใจล่าสุด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตะกี้พ่อโทรมา
โอ้ยเด็กเฮียกดวันด้าใส่เครื่อง
โอ้ มึงกดวันด้าเครื่องเกมมึงฆาตกรใช่ไหม
มึงมัน
ฮะ
มีคนมา
เป็นคนเลว
นี่มึงเอากูคนแรกเลยนะไอ้เกม
มึงเป็นคนเลวมึงเป็นคนเลวชาติมาก
มีคนมา
ไปขึ้นไปข้างบนวะ
กูเอง
ยืน
นี่
เหี้ยเนี่ย
โอ้ยมาแล้ว
กูยืนกลางวันด้าเลยมา
<laughs>
ยินมึงก็ช่วยสิ
มาแล้วมีคนมาแล้ว
แต่ตัวกระทืบอยู่เนี่ย
อันนั้นใครอ่ะ
ไหน
มีคนมาแล้วไปแล้ว
มีคนโดด
คนมาแล้ว
พี่ขอ พี่ขอ10 วิ
ฟ้าผ่าแรงมากเลย
คุมโปงเลย
โอ๊ย
มีคนมาแล้ว
ไหนไอเกมมึงอยู่ไหน
โอ้ยหนึ่ง
โอ้ยหนึ่งที
สี่
ต่อยคืน
คุณไปจากฆ่าผมได้เหรอ
โอ้ยแล้ว
อยู่ไหนอะ
โอ้ยติดแล้วอยู่สิ
แล้วต่อยอัด แล้วต่อยอัดโล่ด้วย
โอ้ย
อุ้ย
อ้า ช่วยด้วย
อ้าวเรียบร้อยไม่โดน
อ้าวลิฟต์
อุ้ย รีบรีบ
อย่ามาขึ้นแสนมันวิ่งไปดัก
ขึ้นแล้ว
มันวิ่งไปดัก
อุ้ย 2 เม็ดตายไหมเนี่ย
โอ้ยเรียบร้อย
อ่า
แล้วทำไมผมมันบั๊กเป็นเลเซอร์อย่างนั้นวะเนี่ยยี่หว่า
มันเป็นตา
ไอ้เหี้ยผมบั๊กเป็นเลเซอร์เลย เหมือนเอาผมทิ่มตาแตก
อุ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ยทำไม วิญญาณเป็นส้มๆอย่างเงี้ย
รู้จักว่าข้าวสารสายฟ้า
มันเอาชุบนานมา
นี่
ไอเด็กเฮียแม่งเอาชุบนานมาด้วยมึงดู
อะไรวะน่ะเฮ้ย คืออะไรวะ
อ๋อชุบนาน
เออ
ไม่ถึง
ความเร็วความเร็วของมึง
ข้าวสารสายฟ้าเคยเห็นป่ะ
เอ้ย
ความเร็วของมึงก็จะมาสู้ความเฮี้ยของกูได้ไงไอ้เกม ความเร็วของมึงก็จะมาสู้ความเฮี้ยของกูไม่มีทาง
อันนี้เฮี้ยจริง
ไม่ถึงเวลาเธอทำไม่เกิดไม่เป็นไร
โอ้ ยโอ้ย
ได้เลย
โอ้ยโอ้ย
บอกแล้วไอ้เกม ความเร็วของมึง
ได้เลยพี่ยีนหมุนเหรอ
เอ้ยเกิน
โอ้ย
หมุนเหรอ
มึงเจอน้ำมนต์สายฟ้ากูนี่
อะไรมันใส่อะไรมันคือสายฟ้าวะถามกันเถอะ
ได้ไงล่ะ
โอ้ยเหี้ย
นั่นไงล่ะ
น้ำมนต์สายฟ้า
สายฟ้าโอ้ยสายฟ้ามัน
สายฟ้าปะล่ะ
สายฟ้ามัน triple
มันบักอะไรวะ
มันเป็นไอ้นี่เว้ย
มันบั๊กของประคำ
สลับมือเว้ย
ฮะ
ขอฉีดยาก่อน <laughs> ขอฉีดยาก่อนขอการ
ฮะขอฉีดยาเดี๋ยวไม่ใช่สิ
โอ้ ยังไง
โอ้โห
ตายเหอะ
แล้วตาย
ฉีดยามาฉีดยามาไม่มีประโยชน์เลย
คือเนี่ยมันลูกตาเป็นเลเซอร์เลยเหมือนมันเอาตายิงเหมือนเอาตายิงตายไอ้สัส
มันเป็นบั๊กไอ้นี่ไอ้เกม
ขอกาขอฉีดยาก่อน
กดไอ้นี่กด สลับของไง
พี่ยีนถือไหวไว้ข้างหนึ่งก่อนเหรอ
เออ
ไม่ต้องถือ
เปล่ามันคือสายฟ้ามันคือสายฟ้าจากประคำ
ประคำประคำ
ทำได้เฉพาะปิงเท่านั้น
อืม
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่
ตัวไหนก็เป็นหรือว่าอะไร
ไม่ไม่คนอื่นก็ได้แต่ว่าต้องให้ ไอ้ยีต่อยก่อน เปล่าวะ
งง
ไม่พี่เฉพาะปิงเท่านั้น
จะพอปิ๊งพี่มันต้องสับของ
เอาเหรอเออ
ไม่คือพี่ยีนมีกระบองสาย
เออ